ไปเที่ยวแคมปิ้งในวันหยุดยาวนี้ ปลอดภัยจากยุงและสบายด้วยเต็นท์กระโจมเบลล์เต็นท์วิมานแอร์ แอนด์ แอร์เคลื่อนที่วิมานแอร์ ด้วยประตูและหน้าต่างสองชั้น ชั้นที่หนึ่งจะเป็นชั้นกันน้ำกันฝนสาด ฝนตกหนักได้โดยที่น้ำไม่เข้า ชั้นที่สองเป็นชั้นตาข่ายมุ้งกันยุงกันแมลง พร้อมด้วยช่องต่อท่อลมปล่อยลมร้อนจากแอร์ ทำให้แอร์เย็นเร็วขึ้น ทำงานน้อยลงและประหยัดไฟฟ้าด้วยนะ